สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาไปดูลุคสวยๆของสองสาว JISOO ROSÉ Blackpink กันค่ะ ในงาน สองพันยี่สิบสอง Spring Summer ParisFashion Week ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เริ่มจาก JISOO กันก่อนเลยนะคะ เธอเข้าร่วมงานในฐานะ Dior Global Ambassador Fashion and Beauty ที่โชว์ของ Dior นะคะ ซึ่งเธอก็มาในลุคเดรสสั้นสีขาวปล่อยผมตรงยาวนะคะโหหลายคนบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ของ JISOO นะคะ น้อยแต่มากจริงๆค่ะ แล้วก็การที่ไม่แต่งอะไรเยอะนะคะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย ก็สามารถดึงเสน่ห์ของ JISOO ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ และในวันเดียวกันนะคะ ROSÉ ก็ได้เข้าร่วมงานในฐานะ Saint Laurent Global Ambassador ที่โชว์ของ Saint Laurent นะคะ ซึ่งเธอก็มาในชุดมินิเดรส ซี ทู สีดำค่ะ บวกกับรองเท้าบูทส้นสูงนะคะ โอ้โห บอกเลยค่ะว่าลุคนี้เนี่ยถูกใจแฟนๆ อย่างมากเลยเลยค่ะ เพราะว่ามีความน่ารัก เซ็กซี่ แล้วก็เท่นะคะ ตามสไตล์ของ ROSÉ แบบสุดๆ เลยเลยค่ะ ซึ่งพวกเธอนะคะก็ได้รับการต้อนรับแล้วก็เสียงกรี๊ดที่อบอุ่นจากการที่เข้าร่วมงานครั้งนี้มากเลยทีเดียวค่ะ พูดถึงอีกสองสาวหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าล่าสุดวันนี้นะคะมีภาพจากสื่อเกาหลีใต้ออกมาแล้วค่ะว่าเจนนี่เนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่ปารีสนะคะเพื่อเข้าร่วมงานในฐานะ Global Ambassador ของ Chanel ที่จะจัดขึ้นในวันสุดท้ายก็คือวันที่ ห้า ตุลาคมค่ะ ในส่วนของลิซ่านะคะทุกคนตอนนี้ก็มีข่าวลือว่าเธอจะเดินทางตามไปในวันที่ สี่ เดือน สิบ แล้วก็จะอยู่ยาวไปเลย สิบสาม วันจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ เลยแหละค่ะ ซึ่งถ้าเป็นจริงนะคะก็อาจจะมีลุ้นว่าลิซ่าเนี่ยจะเดินทางไปถ่าย เอ็ม วี เพลง No Lie ที่ collab กับ ดี เจ Snake หรือเปล่านะคะพร้อมกับร่วมงานแคมเปญของซีลีนด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นผลงานของพวกเธอ แล้วก็รอติดตามลุคสวยๆของพวกเธอกันได้เลยนะคะ